ไม่ชอบอนุทิน แต่อนุทินเหมาะกว่าคนของทักษิณ
คุณอนุทินถูกกล่าวหาว่าฮั้วเลือกตั้งสวมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่เขากระโดง
ท่านอนุทินเนี่ยท่านยังมีคดีเรื่องเขากระโดงที่ทนายอันนะว่าเปิดแล้วก็มีเรื่องฮั้วสวซึ่งจริงๆอ่ะค่อนข้างร้ายแรงนะครับยังไม่ชัดเจนในคดีความควรที่จะให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีไหมส่วนตัวผมอ่ะไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นส่วนท่านทักษิณอ่ะท่านก็มีคดีติดตัวท่านแต่ท่านทักษิณอ่ะท่านไม่ได้มาเป็นนายกเองถ้าท่านมาเป็นนายกเองอ่ะโอเคจะบอกว่าไม่เหมาะสมก็คงได้แต่ว่าถ้าไปเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารท่านใดๆก็ตามอ่ะทุกคนมันมีความเป็นปัจเจกนะเราจะไปบอกว่าพ่อไม่ดีลูกต้องไม่ดีพ่อจนลูกต้องจนหรือว่าลุงป้าน้าอารวยลูกหลานต้องรวยอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับตราบใดที่คนเหล่านั้นเขาไม่ได้มีคดีติดตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปขัดต่อหลักประชาธิปไตยหรือหลักของรัฐธรรมนูญตรงไหนแล้วถ้าเกิดว่ามองในฝั่งของเพื่อไทยถ้าผมเป็นคนของเพื่อไทยนะ ผมยินดีจะขอนายกพระราชทาน ดีกว่าการที่ผมให้ท่านอนุทินขึ้นทีนี้ถ้าขอนายกพระราชทานเนี่ยส่วนตัวนะถ้าผมไปไล่ดูดวงองคมนตรีทุกท่านนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยอยากให้ท่านพลเอกประยุทธ์ลงมา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไล่ดูดวงองคมนตรีแต่ละท่านน่ะท่านที่ควรลงมาที่สุดคือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา เพราะว่าตอนนี้ดวงพลเอกไพบูลย์ท่านมีกำลังเต็มที่ที่สุดแล้วถ้ายิ่งท่านมาควบคุมบริหารได้ชั่วคราวนะครับด้วยกำลังดวงของท่านเนี่ยบ้านเมืองจะสงบมากเลยณช่วงเวลาหนึ่งพอพ้นตรงนั้นไปก็ให้เกิดการเลือกตั้งนี้เป็นต้นนะครับผมก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ชื่อและชอบประกันครับอันนี้ก็เป็นการพูดตามแนวคิดในหลักโหราศาสตร์ว่าวิธีการแก้ในมุมที่ว่าถ้าเกิดมันเกิดสุญญากาศแบบนี้แบบไหนที่ดูเหมาะสมที่สุดสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม